สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับผิงอีกแล้วนะคะ ในช่องปลัดผิง ชาแนลนะคะ เมื่อเจอผิงก็ต้องเจอวัวของผิงนะคะ เราไม่ได้ถ่ายคลิปกันนานแล้วนะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ก็ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วนะคะ ก็เลี้ยงอยู่ที่ข้างๆสวนตัวเองนี่แหละเดี๋ยวก็จะเอาเข้าคอกแล้วนะคะ นี่นะข้างๆสวนที่บอกว่าเพื่อนจะปลูกทุเรียนนะคะ แต่ว่าเพื่อนยังไม่ได้ปลูกนะคะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆค่ะ วันนี้ก็ยุ่งพาพ่อไปหาหมอ พ่อปวดขานะคะ คนแก่ แก่แล้วมีก็ร่างกายก็มีแต่ทรุดโทรมไปเนาะ ก็ได้แต่บรรเทาอาการไว้นะคะทำอย่างอื่นไม่ได้นะ อ่า นี่หำแดงสุดหล่อนะคะ วันนี้ก็ก่อวีรกรรมโดยไปหาผู้สาวมานะ ไปแล้วก็กลับมาเองนะ หำแดง ฝั่งนู้นก็ โน่นกะปิท้องใหญ่แล้วนะจ๊ะ น่าจะ น่าจะออกลูก ไม่น่า ไม่น่าจะเกินเดือนมีนานะคะ คิดว่านะ เพราะว่าลืมจดไว้ตอนที่แบบเขาเป็นสัตว์แล้ว ผสมพันธุ์ลืมนะคะ แต่คิดว่าไม่ปลายเดือนนี้ก็ต้นมีนาเลยนะ เพราะว่าโอ้โหท้องใหญ่มากนะคะ อันนี้สายฝน นางงามจักรวาลโลก อย่างหนาคือตาสายฝนนะคะ ป้า นู่นนะ นั่นก็วัวของเรานะคะหามแดง นู่นเห็นผู้สาวทำตาลูกวาว ทำตาลูกวาวชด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  อย่านะ โดนตีนะ นั่น ไอ้ฝนก็ร้องหาเขาอีก ไม่ไปนะหามแดงอ่ะ ไม่มีตัวไหนเป็นสัตว์สักตัวเขาเพิ่งออกลูกได้สองสามเดือนเอง ไป นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศเลี้ยงวัวตอนเย็นนะ วันนี้ก็อากาศ ช่วงนี้ไม่หนาวแล้วนะคะ ร้อนแล้วนะ ขอบคุณผู้ติดตาม สามร้อยสี่สิบเก้า คน ไม่รู้คนนึงหายไปไหน <laughs> วันนั้นได้ สามร้อยห้าสิบ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ค่อยได้ลงคลิป เช็คอีกรอบนึงเหลือ สามร้อยสี่สิบเก้า นะคะ เท่าไหร่ก็ ก็ดีใจทั้งนั้นแหละนะคะ ที่มีคนเข้ามาชมคลิปเนาะ แต่ก็หวังลึกๆว่า เอ่อ ผู้ติดตามจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆหลายอย่างนะคะ เพราะว่า ก็ลงสลัดด้วย แล้วก็ เอ่อ มีแพลนที่จะทำ ฟาร์มไก่ไข่นะคะ แต่ว่าเราก็เลี้ยงไม่เยอะ คือเราไม่มีประสบการณ์ใน ในด้านการเลี้ยงไก่ไข่เลย เราก็จะทำ ก็จะลงไก่สัก ยี่สิบ ตัวนะคะ ตอนนี้กำลัง เอ่อ เดี๋ยวไล่หำแดงก่อน กำลังวางแผนในการทำ ทำโรงเรือนนะคะ กำลังดูๆอยู่นะ เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ มันต้อง อาศัยประสบการณ์นะคะ ไป โดนซะหนึ่งดอก ไป เราต้องค่อยๆเรียนรู้ค่ะ เพราะว่าเราจะทำแบบบึ้มเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรา เรา เราไม่เคยเลี้ยงนะคะ ไอ้ไก่บ้านเราเลี้ยงแหละ แต่ไก่ไข่เราไม่เคยนะคะ ก็จะลองดู ก็จะ อ่า แผนคร่าวๆที่คิดไว้ก็คือเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีนะคะ เอ่อ ส่วน อ่า ส่วนมากเขาจะเป็นไก่ไข่อารมณ์ดีนะ แต่ของผิงไม่เอาอ่ะ เป็น เป็นไก่ไข่อารมณ์ขัน <laughs> ไก่ไข่ตลก <laughs> นะคะ ก็จะเลี้ยงแบบว่าลดต้นทุนค่าอาหารด้วย เพราะว่า เอ้า เอ้า อ๋อ นกนึกว่ากา เพราะว่าเราจะเอาแต่หัวอาหารเลยไม่ได้ เพราะว่ามัน กระสอบหนึ่งก็สี่ร้อยเกือบห้าร้อยนะคะ ไม่ไหว นะ ก็ต้องมีอาหารที่ช่วยลดต้นทุนด้วยนะคะ ก็ ก็อันนี้คือแพลนคร่าวๆ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ อ่า หาที่ที่จะทำโรงเรือนได้แล้วนะคะ ก็เหลือจะจัดการหา คนมาช่วยทำแล้วก็หาวัสดุอุปกรณ์มาลงนะคะ ก็ เร็วๆนี้แหละนะคะ เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ อ่า อิงเอง เอ๊ะ งัวน้อยพวกนี้ งัวนี่ก็ดื้อจริงๆนะ นะคะ ก็ช่วงนี้ก็ กา ไก่เรามันมีลูกเจี๊ยบเยอะค่ะ กามันก็มากวนเนาะ ก็ต้องให้คนแก่มานั่งเฝ้ากาเนาะ คนแก่แม่ คนแก่ผู้หญิงนะคะ ก็ หางานให้เพื่อนทำเนาะ ไม่ได้อยู่เฉยๆอ่ะ ไม่ได้หลับได้นอนแหละ ปกติเพื่อนจะชอบนอนกลางวันนอนนอนเล่นนอนเรื่อยๆของเพื่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้นอนอ่ะ เพราะว่าต้องมาไล่กา เพราะว่า ลูกกระเจี๊ยบมันเยอะแล้วกามันก็จะมากินลูกกระเจี๊ยบนะคะ ไก่บ้านเราเยอะนะ โลละแปดสิบขายทีก็ได้สองพันพันกว่านะคะ กระเลวกระลาดก็ได้พันกว่าบาทนะ ดีเนาะดีสุดๆก็สองพันกว่าบาทนะคะ ก็ประมาณนั้นเนาะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เห็ดผิงก็ได้ทุนแล้วนะคะ ก็คือกำไรล้วนๆนะ ก็ได้กำไรมาหกร้อยแล้วนะคะ ก็ ถือว่าเป็นอาชีพอีกอาชีพเสริมหนึ่งที่ ผิงว่าใช้ได้นะ ก็ไม่ได้อะไรมากมาย ก็ลงทุนก้อนแล้วก็เราก็รดน้ำแล้วก็ดูความชื้นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ แล้วก็อ่า ถ้าก้อนเก่าๆเนี่ยเราก็จะมีเทคนิคในการให้เขาออก นิดหน่อยนะคะ ก็สามารถไอ้เรื่องพวกนี้สามารถศึกษาใน YouTube ได้นะคะ เพราะว่าอย่างกรณีเห็ดนางฟ้านางรมเนี่ยผิงเคยทำนะ ผิงเคยเลี้ยง ผิงเคยเพาะ ตอน อ่า ตอนที่มีมีประสบการณ์ก็คือไป ออกแผนหมู่บ้าน กับ กับเอ่อ กับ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 ออกแผนหมู่บ้านกับเอ่อกับพัฒนาชุมชนนะคะ อ่าเดี๋ยวนะพอดีมีคนโทรเข้าเดี๋ยวคลิปนี้เพียงฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะก่อนจากกันก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ